สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีสิงห์และลัคนาสิงห์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นก็ได้กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นให้นะครับตั้งแต่วันที่15พฤษภาคมคือวันนี้จนถึงวันที่ 25 พฤษภาคม 10 วันนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนมิถุนายน 2567 หรือปี 2024 ซึ่งจะเป็นเดือนที่ 6 ของปีนะครับเผลอแป๊บๆก็จะเข้าสู่ครึ่งปีหลังแล้วนะครับในเดือนหน้าเนาะ ทีนี้ เรามาดูกันมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 5 ดวงในเดือนมิถุนายนนี้แต่มีการ move เนี่ย 6 ครั้งผมว่ามันเยอะเกินไปเนาะก็เลยตัดครึ่งหนึ่งนะครับเป็นอย่างละ 3 ดวงเนาะ EP นี้เป็น EP แรกครับเดี๋ยวมี EP ที่ 2 ตามมายังไงก็ ช่วยติดตามกันด้วยนะครับจะได้ครบถ้วนใน 1 เดือนเนาะคลิปนี้เป็นการ ดูในอังคารพุธศุกร์นะครับเรียงตามลำดับ ผู้ที่เกิดราศีสิงห์ดูจากด้านล่างสีส้มลัคนาสิงห์อยู่ตรงนี้ครับตนุราศีสิงห์ทิศตะวันตกเฉียงใต้นี้นะครับสังเกตดูดาวเนี่ยเรียงร้อยสวยงามมากไม่มีขาดแม้แต่1ราศีเลยและมีดาว ลัคนาเนี่ยอยู่ตรงข้างหน้าด้วยเขาเรียกว่าดวงนำพลนะครับคือดวงสวยแบบเนี้ยไม่ได้เป็นแค่ว่าดวงดีอย่างเดียวนะแต่มันเป็นดวงที่มีคุณค่ามองปาร์ตเดียวก็จะรู้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นดวงพิเศษนะครับ อย่างนี้ครับเป็นดวงมาลายโยกอ่ะเขาเรียกว่า ถ้าอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยสิงห์เป็นผู้นำอยู่แล้ว พอเราอยู่ข้างหน้าของดาวทุกดวงเนี่ยมันเรียกว่าดวงนำพลนะครับแล้วก็จะมีดวงตามนะครับคืออยู่หลังสุดก็คือธนูจะเป็นดวงตามแล้วก็จะมีตรงกลางตรงกลางกับประมาณมีนเมษพฤษภเนี่ยครับจะเป็นดวงคุมพลนะครับแต่ผมว่าคุมพลจะดีที่สุดเพราะว่าอยู่ตรงกลางปลอดภัยแต่อยู่ข้างหน้าเนี่ยต้องไปบุกบ่าฝ่าฟันให้คนอื่นด้วยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าต้องบุกเบิกอ่ะก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ก็ถือว่าดีนะครับแต่สังเกตดูดีๆมองปาดเดียวก็รู้มีอริมีมรณะมีวินาศมีดาวทุกอย่างเลยแต่อย่าลืมว่า คนเราเกิดมามีความทุกข์ครับเป็นเรื่องปกติมีปัญหามีอุปสรรคไม่มีใครได้อะไรมาง่ายโดยที่แบมือก็ได้มีไหมครับ ก็มีแต่น้อยมากจริงไหมคือคนที่เกิดมาแบบ เป็นลูกเศรษฐีขอสักครู่ครับ โอเคบางคนเกิดมาเป็นลูกเศรษฐีร่ำรวยมาแต่เกิดเนาะคาบเงินช้อนเงินช้อนทองมาเกิดนะครับก็ไม่ต้องตกระกำลำบากอะไรแล้วก็ยาวจนไปถึงใช้ชีวิตบั้นปลายมันก็ดีอันนี้ก็มีแต่ว่ามันส่วนน้อยไงเราอย่าไปดูคนที่มันดีกว่าเราเราดูคนที่ต่ำกว่าเราเราจะรู้ว่าโอเคมีแรงกำลังใจใช้ชีวิตต่อไปว่าคนอื่นเขาก็เดือดร้อนเหมือนเราเขาก็เดือดร้อนกว่าเราอะไรเงี้ยครับหรือบางคนอาจจะพิกลพิการอันนี้ไม่ได้เหยียดแต่แค่ว่ามันเป็นแรงบันดาลใจให้มากเลยนะสำหรับเรามองดูว่าโอเคอย่างน้อยเรายังครบ32ประการทำไมเราถึงต้องไป งอนง้อกับโชคชะตาอะไรขนาดนั้นในเมื่อ คนที่เขาเป็นอย่างนั้นเขายังสู้แล้วทำไมเราไม่สู้อ่ะถูกป่ะครับอะไรแบบเนี้ยผมว่ามองพวกเนี้ยจะได้กำลังใจมากกว่านะครับอย่าไปมองคนที่สูงกว่าเราเพราะเขาก็มีชีวิตของเขาเราก็มีชีวิตของเรามันคนละอย่างนะครับ อ่ะประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่า อย่าซีเรียสกับ ชีวิตมากเกินไป คือตามจริงอ่ะทุกคนก็มีความสุขแหละความสุขเท่าที่เป็นมามันก็ปกติมันก็ดีอยู่แล้วก็อย่าไปอะไรมากมายค่อยเป็นค่อยไปครับ อ่ะโอเคมาดูกันอย่าถึงเวลามันก็มาเองนั่นแหละเราต่อให้เราเรียกมันมาไงมันก็ไม่มาหรอกถ้ามันยังไม่ถึงเวลาเคยได้ยินไหมว่าถ้าจังหวะมันยังไม่ได้ไม่ใช่จังหวะของเราอะไรเงี้ยครับมันก็ยังไม่ได้นั่นแหละเนาะของของเรายังไงก็เป็นของของเรายังไงก็ได้แต่ถ้าไม่ใช่ของของเรายังไงก็ไม่ได้นั่นแหละครับ มันต้องถูกที่ถูกเวลาซะก่อนมันถึงจะได้นะครับอันนี้ต้องเข้าใจด้วยทีนี้เรามาดูกันที่อังคารดวงแรกไม่พูดพร่ำทำเพลงเสียเวลาไปมากเรามาเริ่มต้นกันที่อังคารเนี่ยโคจรดวงแรกเข้าสู่ราศีเมษวันที่2มิถุนายน67เสิร์ชคำว่าเสิร์ชหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็วออกจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภาพเป็นเกษตรถือว่าดี กระซิบนิดนึงนะคนสิงห์เนี่ยผมพูดมาแล้วคลิปที่แล้ว ของอีกช่องหนึ่งเนี่ยดีหมดไม่มีอะไรเสียเลยคือแบบปังเวอร์นะครับ คือยินดีด้วยเลยว่าคลิปเนี้ยดีสุดๆเดือนเนี้ยดีสุดๆแต่เป็นแค่คลิปแรกก่อนคลิปที่2ยังไม่รู้ว่าดีแค่ไหนแต่คลิปแรกเนี่ยดีหมดเลยอังคารเนี่ยเข้าเรือนสุภาพเป็นเกษตรมาจากเรือนพันธุซึ่งภพดีตกภพดีพันธุแปลว่าความมั่นคงแปลว่าครอบครัวหมายความว่า พันธุสุภาคือ อ่ะอย่างน้อยอ่ะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยดีขึ้นมีความสุขการใช้ชีวิต มีครอบครัวมีความสุข มีเกณฑ์การแต่งงานนะครับสุภาพแปลว่าตำแหน่งพันธุแปลว่าครอบครัว ก็แปลว่ามีเกณฑ์การแต่งงานนะครับหมายถึงความรักสุขงอมไม่ใช่ว่าทุกคนคืออย่าตกใจกับคำพยากรณ์มากนะบอกว่าจะมีเกณฑ์แต่งงานหลายคนบอกว่าฮะฉันเพิ่งคบกับ ผู้หญิงเมื่อวานนี้เองจะแต่งงานอะไรคือบ้าบ้าไปแล้วไม่ได้อย่าไปคิดขนาดนั้น คือ จังหวะของแต่ละคนเนี่ยเจอไม่เหมือนกันถูกไหมครับบางคนเจอมาแล้ว10 ปีแต่บางคนเพิ่งเจอเมื่อวาน ดังนั้นบอกว่ามีเกณฑ์แต่งงานหมายถึงความรักสุขงอมมันจะแต่งงานได้แต่คนที่เจอกันวันเดียวจะแต่งงานเป็นเรื่องแปลกนะครับมันทำไม่ได้ มันก็อาจจะมีนะแล้วแต่คนแต่เอาเป็นว่ามันไม่ได้แล้วกันเนาะส่วนใหญ่มันไม่ได้อ่ะ อย่าหาทำพูดง่ายๆทีนี้ ถือว่าโอเคเป็นเรื่องที่ดีนะพันธุสุภะ ความมั่นคงเนี่ย จะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ให้เกิดความมั่นคงอ่ะพูดง่ายจะมีคนพาเราไปสู่ความมั่นคงจะมีคนอุปถัมภ์เราด้านของหลักทรัพย์ก็แปลว่าจะมีคนซื้อขายที่ดินเราอ่ะทั้งซื้อและขายก็มีสิทธิ์ทั้งคู่โอเค สุภะเนี่ยแปลว่าผู้ช่วยเหลือแปลว่าลูกค้าจะซื้อก็ได้จะแปลว่าเราขอสินเชื่อก็จะได้ก็ได้อย่างเงี้ยครับโอเคปะ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะกระซิบบอกนิดนึงไปดูพื้นดวงพื้นดวงบางคนร้ายบางคนดีหมายถึงถ้ามันกระทบกับดาวอังคารเนี่ยเช่นใครมีอาทิตย์เป็นอุดโอ้ดูดีเด่นอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยเป็นอุดเนี่ย มีหน้ามีตามีสังคมเนี่ยมีคนนับหน้าถือตาเนี่ยเครดิตดีเวอร์แต่พออังคารเข้ามาปุ๊บ no ศัตรูนะครับหมายถึงขัดแย้งแปลว่าอะไรเครดิตดียังไงไม่รู้รู้แต่ว่าขอแล้วไม่ได้อะไรแบบเนี้ยเพราะมันเป็นคู่ขัดแย้งไงครับมันจะต้องแบบ วิ่งหัววิ่งใต้วิ่งหน้าวิ่งหลังอะไรเงี้ยคือได้อาจจะได้นะ ด้วยความพยายามสูงสุดเลยแล้วมันเรื่องขัดแย้งกันสุดฤทธิ์เลยคือพูดง่ายๆว่าไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายสำหรับถ้าใครมีอาทิตย์อยู่ในที่ราศีเมษนะครับอะไรแบบเนี้ยเขาจะยังมันเป็นดาวคู่ศัตรูหรือราศีตุลเล็งไปเงี้ยก็ไม่ใช่จะดีดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่า ใครมีดาวศุกร์อยู่ตรงนี้เป็นประดีเฉยเลยอังคารเข้ามาได้คู่มิตรดาวศุกร์อยู่ในเรือนอังคารก็ดีไงเพราะว่าคู่มิตรคอยช่วยเหลือคุ้มกะลาอยู่ก็ถือว่าดีเห็นไหมครับก็แปลว่า อ่ะมันอยู่ที่ว่า ดาวที่บอกว่ามันดีอ่ะภาพรวมแต่ไม่ได้บอกว่าดีทุกคนหรือเสียทุกคนแต่บอกว่าใครกระทบดาวคู่มิตรก็ได้ดีมากใครที่กระทบดาวเสียมันก็เสียเข้าใจไหมครับอันเนี้ยต้องเข้าใจดาวคู่ศัตรูนะดังนั้นเนี่ยที่บอกว่าดีเนี่ยมันคือดีจริงๆแต่อาจจะไม่ได้ดีในดวงเราเองก็ได้ เข้าใจไหมครับ เราต้องไปดูพื้นดวงก่อนนะครับอันนี้คือดีจริงๆแต่หมายถึงในแต่ละคนมันไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดีไงนะครับ ทีนี้ จบไปก่อนเรามาเริ่มต้นกันต่อที่ดาวพุธนะครับเพราะดาวเกษตรเนี่ยมันจะทายได้น้อยนะครับเพราะมันไม่มีเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งที่จะมาแย้งนะครับดาวพุธก็ไปเกษตรด้วยอยู่ในราศีมิถุนในเรือนลาภก็ดีอีกเห็นไหมครับ มิถุนายน ขอโทษครับเข้าสู่ราศีมิถุนวันที่10มิถุนายน67เสิร์ชอังคารเสิร์ชพุธเสิร์ชแปลว่าระวังอย่าใช้อารมณ์จะนำความเดือดร้อนมาสู่ การใช้สติถ้าเผื่อไม่โฟกัสก็อาจจะหลุดสติได้นะ หมายความว่าอะไรหมายความว่า เราอาจจะคิดไวทำไวคิดไวแล้วมันทำไว ทำไวตกหล่นรายละเอียดเกิดข้อผิดพลาด กลายเป็นว่า แทนที่จะดีกับกลายเป็นเสียได้เข้าใจไหมครับเหมือนถ้าดีทีเหลวอะประมาณนั้นนะครับดาวพุธเป็นเกษตรในเรือนลาภะแปลว่าโชคลาภลาภผลเนืองนอง กระดุมพระคือเงินได้ลาภเป็นเงิน ก็คือมีการลงทุนหรือเรียกว่าใครจะเสี่ยงโชคได้หมดครับแต่จำไว้นะครับ10มิถุนาถึง13มิถุนาได้แค่4วันเท่านั้นหมายถึงว่าให้คุณซื้อในระยะเวลา4วันนี้แต่ผลมันจะไปออกวันที่15 16อะไรของคุณก็ว่าไปแต่หมายความว่าอันนี้คือไม่ได้แนะนำให้คนเล่นนะครับแต่ว่า ไม่ได้ห้ามแต่ไม่ได้แนะนำที่พูดเนี่ยหมายถึง ช่วยได้ถ้าคุณมีสมมติว่าคุณต้องเสียเงินอยู่แล้วแต่ถ้าคุณได้มามันก็ถือว่าโอเคมันก็ เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับ เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งอะครับ ชี้ทางให้ได้แต่ว่าก็ไม่ได้สนับสนุนให้คนเสียตังค์นะอันนี้ต้องบอกก่อนว่า ถ้าใครไม่มีดวงอะอย่าไปเล่นเพราะว่าต่อให้ยังไงก็มันไม่ถูกอะแต่ถ้าคนมีดวงอะเล่นยังไงก็ถูกอะเข้าใจป่ะครับตะแคงเล่นยังถูกเลย จะตีลังกาเล่นก็ยังถูกเนาะอะไรประมาณนี้ก็เรียกว่ากลับนะครับ อ่ะทีนี้ ก็เอาเป็นว่ามันมีแค่นี้มันบอกแค่นี้นะครับเดี๋ยวไปดูดาวศุกร์เพิ่มเติมเอาว่าดาวศุกร์จะบอกเหตุการณ์อะไรเพิ่มเติมนะครับดาวศุกร์ดวงสุดท้ายดวงที่3โคจรเข้าสู่ราศีมิถุนไปกุมกระดาวพุธในเรือนลาภเรียกว่าพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำแต่อยู่ผิดธาตุเพราะอยู่ในราศีธาตุลมราศีมิถุนปลายธาตุลมนะครับเขาเรียกว่าผิดธาตุ14มิถุนายน67นะครับ ทีเนี้ย หวยเลยเบอร์ห้ามแล้วนะเพราะอะไรมีลาภจากการงาน ดาวศุกร์มาจากเรือนกัมมะแปลว่าการงานกัมมะลาภะแปลว่าได้ลาภผลจากการงาน จากสิ่งที่ทำคือเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์อ่ะนั่นแหละแล้วมาจากเรือนสาชะด้วย สาชะแปลว่าสังคมแปลว่าเพื่อนแปลว่า สิ่งแวดล้อมรอบตัวไปตกเรือนลาภะแปลว่า เพื่อนน่ะ ใช่ไหมดาวศุกร์โอเคเพื่อน จะนำโชคลาภมาสู่การติดต่อการ connection จะนำลาภมาสู่นะครับ งาน ลาภผลมาจากการงานไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคนะครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ย ขยันทำงานเข้าไว้ ผลก็จะได้ดีผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุน ผู้ใหญ่จะดันไปข้างหน้าเกิดความมั่นคงเห็นไหมครับเห็นไหมว่าสิ่งดีหมดเลย อังคารก็มาสุภะพันธุพุธก็มาจากลาภะกดุมภะศุกร์ก็มาจากกัมมะสหชะ ดีทุกภพ3 2 6 6ภพเนี้ยดีหมดเลยไม่มีเสียเลยเห็นไหมครับบอกเราว่าสิ่งเนี่ยไม่มีข้อติเลยคือดีหมดทุกเรื่องแล้วก็เป็นเรื่องของความมั่นคงและผู้ช่วยเหลืออีกต่างหาก เอาสิงานก็ดี โชคลาภก็มีนะครับแต่โชคลาภมีแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่โชคลาภเรื่องการงานยังมีต่อจนไปถึง30มิถุนายนนะครับดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่า กะเกณฑ์จังหวะให้ดีว่าอะไรควรเสี่ยงโชคอะไรควรลงมือทำซึ่งมันจะเป็นระยะเวลาต่างกันอยู่แล้วบอกไว้แล้วนะครับ10กับ14เนี่ยมันเป็นคนละรอบกันดังนั้นเนี่ย เอาเป็นว่าคนสิงห์เนี่ยมีแต่ข้อดีไม่มีข้อเสียใน3ดวงแรกนี้เท่านั้นเดี๋ยวเราไปติดตาม EP ที่2อีก3ดวงว่าจะมีดวงไหนดีเพิ่มอีกไหมหรือจะมีข้อเสียมากแค่ไหน ผมว่ามันต้องมีเสียแหละในอีก3ดวงข้างหลังแต่แค่ว่าจะเสียมากเสียน้อยหรือจะเสีย เยอะแค่ไหนก็ค่อยว่าต่อไปแต่3ดวงนี้คือดีปังยินดีด้วยครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ